อี พี นี้นะครับเราจะมาเขียนโปรแกรม Python Right and Left Obstacle Detection นะครับ ถ้าเจอวัตถุอยู่ด้านหน้าให้เปิดไฟและเล่นเสียงปี๊บ แต่ถ้าไม่ให้เปิดไฟค้างไว้ครับ โดยจะใช้คำสั่ง if แล้วก็ else นะครับในการช่วยนะครับผม เริ่มเขียนโปรแกรมกันเลยครับ เมื่อเราเข้ามาหน้าโปรแกรมนะครับ ให้เราขึ้นต้นด้วยคำสั่ง edison obstacle detection beam นะครับ ให้มีสถานะเป็น on นะครับ จากนั้นนะครับ ก็ตามด้วยคำสั่ง while true นะครับ แล้วก็ตามด้วย colon ปิดท้ายนะครับ จากนั้นนะครับ ให้ขึ้นต้นด้วยคำสั่ง if นะครับ ให้ Edison นะครับ read obstacle detection นะครับ ให้มีค่าเป็นเครื่องหมายเท่ากับตกใจนะครับ แล้วก็ตามด้วย Edison obstacle underscore none นะครับ แล้วก็ตามด้วย colon ปิดท้ายนะครับ ต่อมานะครับก็ตามด้วยคำสั่ง edison left led ให้มีสถานะ led นะครับ เป็น off นะครับ และก็ตามด้วย edison play beep นะครับ แล้วก็ใส่ time wait เข้าไปนะครับ ให้มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย millisecond นะครับ time นะครับ ให้ใส่ หนึ่งร้อย เข้าไปนะครับ และ unit นะครับ หรือว่าหน่วยนะครับ ให้ใส่เป็น edison time underscore millisecond นะครับ จากนั้นก็ตามด้วย edison read obstacle detection นะครับ เมื่อมีคำสั่ง if นะครับ ต้องมีคำสั่ง else นะครับ ให้ขึ้นด้วยด้วยคำสั่ง else นะครับ และก็ตามด้วย edison left led ให้มี state นะครับ เป็น on นะครับ จากนั้นนะครับ เช็คตัวโค้ดกันเลยครับ เมื่อผ่านแล้วนะครับ อัปโหลดโปรแกรมกันเลยครับ นี่ก็คือลักษณะของการใช้งานนะครับ ไฟสถานะจะติดนะครับ เมื่อเจอวัตถุอยู่ด้านหน้า จะดับนะครับ แล้วก็ได้เสียงปี๊บนะครับ สำหรับทีนี้ครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ติดตามใหม่ได้ใน อี พี ถัดไปกันนะครับ ขอบคุณครับ